ขับมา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 
เฮ้ยมึงเล่นเหมือนเดิมนะมึงอย่า
ยิงไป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 ไหนเนี่ยปักแล้ววะไม่เห็นวงเลย
ไม่เห็นขึ้นเลยมันตายไป
ปรับแล้วปรับแล้วปรับแล้ว
ยิงไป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 บดไปบดไปบดไปมันมีคันนี้กลับมาได้มึงเห็นเปล่าเนี่ย3-4 คันเนี่ยมึงยิงมาดิมึงยิงมาดิ มึงยิงมาดิมึงยิงมาดิมึงยิงมาดิ
มึงเล่นปืนเยอะๆมึงปืนกับทุกคนเลยอ่ะเล่นปืนไปก่อน
ตกตกตกหน้า
ฟังฟังฟัง
จัด
ไปกลางมาขวาไปกลางมาเลนขวาไปกลางย้ายมาเลนขวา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 
ฟาวฟาวซ้ำฟาว
ไปกลางย้ายไปเลนขวา
ให้ฟาวซ้ำให้ฟาวซ้ำ
กลางย้ายมาเลนขวามึงเกี่ยวกับเลนขวาเกี่ยวกับเลนขวายิงไปยิงไปเกี่ยวไป
ไม่ต้องกดวอล
ตามตาม
เยอะ
บัง
ปมไอโฮมโปรมีนะ
คันหนึ่งนะพี่ปืนหลังบ้านเราคันหนึ่งนะผมบอกเฉยๆนะลงมานะ
โปรมีนะโฮมโปรมีนะ
เฮ้ยมึงยิงตัวกลางไฟได้ป่ะมั่งกูลงเล่นกูเล่นกูเล่นกูลง
ลงเลย ไปคุมคุมคุมด้วยคุมด้วย
เฮียโดนยิง
เฮ้ยกูโดนยิงนะ
สวยกลับไป
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ตายนะล้มนะ
เฮ้ยชุบยูมีดิชุบยูมีดิ
ตามเสียงบังไว้หน่อย
เท่มาเท่มา
มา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 
ขึ้นมาหน่อย
เล่นมาเล่นมาเล่นมา
พี่เล่นตัวรถเขียวพี่เล่นตัว
นมนี่เขียวให้หมดนมนี่เขียวให้หมดนมนี่เขียวนมนี่
เอากลับไปดิเอากลับไปต่อดิเอากลับไปต่อดิ ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้ว มันกระจายกันจัดเลย
เฮ้ยมึงขึ้นมาเล่นด้านหน้าหน่อยขึ้นมาเล่นด้านหน้าหน่อยเขียวให้กลับมาแล้วเขียวนมนี่กลับมาเขียว
ศพออกได้แล้วศพออกนมนี่ได้ศพออกได้ศพออกเพื่อนรออยู่นมนี่รถเขียวนมนี่รถเขียวนมนี่รถเขียวนะเพื่อนอย่าแย่งนะอย่าแย่งนะอย่าแย่งนะเพื่อนชูเพื่อนหน่อยนมนี่ชูเพื่อนหน่อยนมนี่ชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยนมนี่ชูเพื่อนหน่อยนมนี่ชูเพื่อนหน่อยนมนี่ชูเพื่อนหน่อยเล่นรถเขียวเพื่อนกับเล่นรถเขียว
ชูเพื่อนก่อน
ใครเกิด
ชูเพื่อนก่อน
รถเขียวเพื่อนเกิดแล้วมันรถเขียวรถเขียวนานเลื่อนกลับมารถเขียวกลับเอาศพเขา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 ออกด้วยหลบเพื่อนศพเขาออกกลับเล่นรถเขียวนะเพื่อนกลับเล่นรถเขียวกลับเล่นรถเขียวเพื่อนกลับเล่นรถเขียวนมนี่
เฮ้ยบังหายไปไหนวะกูไม่ได้ยินเสียงไอ้บังเลยสัตว์ เฮ้ยมึงชูเพื่อนก่อนมึงชูเพื่อนก่อน
เขียวไว้เขียวไว้เขียวไว้นมนี่
เล่นรถเขียวนมนี่กลับเล่นรถเขียวนะเพื่อนเอาศพบอกด้วยศพบอกด้วยเพื่อนศพบอกด้วยศพบอกด้วยเพื่อนศพบอกด้วยเอาศพบอกนมนี่ศพบอกชูเพื่อนอีกนมนี่ชูเพื่อนอีกนมนี่ชูเพื่อนอีกชูเพื่อนอีกเพื่อนชูเพื่อนอีกชูเพื่อนอีกเพื่อน
จอนมีรถจอนขึ้นมา
เพื่อนเขามาเพื่อนเขามาเพื่อน
อีกเพื่อนชูเพื่อนอีกนมนี่ชูเพื่อนอีกเล่นรถเขียวนมนี่เกิดแล้วเล่นรถเขียวดีกับเล่นรถเขียวดีเพื่อนรถศพบอก
เฮ้ยมึงเอาชูเพื่อนเร็วๆดิเพื่อนจะโดนออกเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
เขียว
เฮ้ยมึงไปเอาเพื่อนมาก่อนถ้าใครตายมึงรีบเอามานะมันจะโดนออกเพื่อนมึงรีบมันจะโดนออก
เออสวยพี่โน่เดี๋ยวผมตามให้พี่ ตัวนี้
ให้มาเติมตรงกลางหน่อยมาเติมตรงกลางหน่อยมาช่วยกันตรงกลางหน่อย
เฮ้ยเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะมึงชุบเพื่อนก่อนเฮ้ยมึงชุบเพื่อนก่อน
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
ไอ้เหี้ยฟอนมึงชุบเพื่อนก่อนดิ
โนมี่รีเพื่อนอีกโนมี่รีเพื่อนอีกโนมี่รีเพื่อนอีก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 โนมี่รีเพื่อนอีกรีเพื่อนอีกรีเพื่อนอีกโนมี่รีเพื่อนอีกโนมี่รีเพื่อนอีกโนมี่รีเพื่อนเยอะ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 โนมี่รีเพื่อนเยอะรีเพื่อนเยอะรีเพื่อนเยอะโนมี่รีเพื่อนเยอะ
มาหน่อยบอมีไปปิดปากมาหน่อย
โนมี่รีเพื่อนอีกเอาตัวบอกด้วยเพื่อนตัวบอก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 โนมี่ตัวบอก
เฮ้ยใครยืนมือไว้โต
บอกดิตัวบอกดิตัวบอกดิโนมี่ตัวบอกดิโนมี่ตัวบอกดิโนมี่ตัวบอกดิ
ปรับภาพเหี้ยอะไรตอนนี้วะ
โอ้โหเพื่อนภาพเราโคตร Free Fire อ่ะเพื่อนล่วง
มึงเอาเพื่อนชุบก่อนตรงนี้มึงเอาเพื่อนชุบ
เปลี่ยนมีด
เอาเพื่อนชุบเอาเพื่อนชุบ
เปลี่ยนมีดตาย
โอ้ยงงงงง
เปลี่ยนมีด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 นะเปลี่ยนมีดเล่นมีด
บังมาบังเอ้ยขึ้นมาเล่นตัวนี้โอ้โหหน่อย
เพื่อนก่อนเพื่อนก่อนเพื่อนก่อน
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนตรงนี้ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
ดูสไลด์ได้ปะเร็วๆครับผมบินเร็วครับผมเร็ว
เฮ้ยไม่ต้องยิงแล้ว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 
ไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้ว
ไอ้เหี้ย
กูไม่เคยใส่หรอขี้ก๊อปหรอไอ้สัตว์มันนี่ดิ
ตาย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 
ขี้ก๊อปหรอ
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่
ก๊อปไหมหรอขี้ก๊อปหรอไอ้สัตว์
ยัดเลยยัดเลยตายแล้วตายแล้ว
รู้จักป้า
ผมแบบไม่โหลดอะไรเลยว่ะเพื่อน
ปวดหัวเลย
ไอ้เหี้ยแก๊งกระจอกไอ้ควาย
ไอ้แก๊งไม่มีเงินไอ้คู่ไอ้แก๊งไม่มีเงินไอ้คู่
ไอ้เหี้ยโนมันนี่คือไอ้
เฮียหมดแล้วเฮียตบอยู่เฮีย
เอาจังหวะนี้ก็ตบดิ
ตบเม็ดดิ
ตบดิ
แม่งเล่นไม่ชุบกันเลย
มึงด่ากันแรงเกิน
โอ้ย ไอ้บางมึงหายไปไหนมาวะไม่ค่อยได้ยินเสียงมึงเลยกลางไฟอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ก็มันไม่มีเมกะโฟน
อ๋อ
มันไม่มีเมกะโฟนนะเสียงมันไม่ถึงมันไม่ได้เราไม่ได้เช่าเมกะโฟน
ชุบกันช้าเกินนี่อ่ะ
ศพกันด้วยอย่าไปกันหมด
มาเอาศพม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 า
ขึ้นมาอย่าปล่อยอย่าปล่อยศพขึ้นมากลางถนนศพขึ้นมากลางถนน
เขียวนะ
เอาปืนเสียปล้นเลยปล้นเลยปืนสี่รถเขียวปืนสี่รถเขียวปล้นเลยปล้นเลย
โอ้โหอย่าบอกค้าง
เขาพกกล่องโซล่ามาทำไมวะ
เฮ้ยมันชุบเอ้ยมันพกมา
มันพกถุงห่อมาห่อใครวะไอ้เหี้ย
ไม่เอาไม่เอาศพไม่เอาศพไม่บัฟศพ
ไม่มีใครบัฟเลยน้องเอ้ย
ซีโร่พอยต์ซีโร่พอยต์ขโมย
เฮ้ยใคร
ถือไว้ปืนสามถือไว้ไม่เป็นไรปืนสามถือ
เฮ้ยใครไม่มียาตันยาวิ่งปะ
พี่ขอถุงห่อถุงหนึ่งได้ไหม
กระเป๋าอะไรพี่
คนไปนั่งชิว
1031
ไปนั่งชิวผมปะ
ใครไม่มียาตันวาวิ่งปะ
เอาแล้ว
ดูยาตันยาวิ่ง
1070เพื่อน1070
ไม่มาเอาศพนี้หน่อยเนี่ยศพนี้เต็มเลยเนี่ยศพนี้
ดูเลยดูเลย
1070 1070
เนี่ยปล้นไปดิ
หวานเจี๊ยบดิเงี้ยของทำงานแล้ว
มีข่าวยาวิ่งไหมศพนี้มียาวิ่ง
กูขอหวานเจี๊ยบนะ
ศพนี้มียาวิ่ง
เอา
ตัวกูเป็นอะไรหมดเนาะกูไม่สนนะ
เลขอะไร
ไว้ติดตัว
กงตะกร้าจอบเจิบอะไรกลัวหมดนะ
เลย
ศพนี้ปืนสี่นะศพนี้ปืนสี่
ไปรถเขียว
เขาเหลือเต็มเลยเนี่ยเอามาใส่ดิเนี่ย
แต่รถเขียวไกลไปไว้อะ
โคตรมั่ว
ไหนรถเขียวอยู่ไหนวะอ๋อรถเขียวอยู่นู่น
ตอนมึงหยิบไปแล้วใช่ไหม
ยังเลยไม่ได้หยิบครับ
เอามาไอแพนมา
โหลใครเอากระสุนปืนไหม
มาเอาดิมาเอาดิ
โหลครับใครเอา
มีใครเอายาวิ่งไหมศพนี้เหลือหนึ่งอัน
เอ้ยใครเรียบร้อยแล้ว
มันต้องพุ่งออก
ใช่ซีโร่พอยต์ป้นไม่ได้
ตรงไหนมีปืนอ่ะตรงไหนมีปืนอ่ะ
โหเต็มมีนี่ไหมอ่ะมี
มี
ขออันนึงได้ไหม
มันอยู่รถอ่ะไอ้แผ่นเทียอย่างบางเลย
ไอ้ฟ้าต้องไปไม่ได้เปล่าไปได้งั้นอ่ะ
ยืนปรับภาพกูพอเลยเฮ้ย
ใครเอา
เดี๋ยว
ฮัลโหลนี่พี่เค้กปะเนี่ย
ไอ้ฟ้าอยู่ไหน
ครับใครเอากระสุนปืนไหมครับพี่ดุ๊กเอากระสุนปืนไหมพี่ดุ๊ก
ไอเบ้งมาดิ
มีแล้วน้องเอามาเผื่อก็ได้มาดิ
ดีหน่อยปล้นเอายาวิ่งมาเนี่ยขอยา
กูมี10แม็กแล้ว
พี่ดิวมีกระสุนปืนปะพี่ดุ๊กเอาไปก็ได้พี่ดุ๊กกระเป๋าอะไรพี่
1070